สวัสดีครับกับผมดร.ภัทรพล จำปารัตน์อดีตนายกอบต.บางแก้วเมื่อปี 2555 ถึงปี 58 นั้นดูแลคุณภาพชีวิตส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชนพัฒนาตำบลสู่เมืองบางแก้วผมได้ทำตามสัญญาประชาคมที่หาเสียงไว้กับพี่น้องประชาชนลงทุนการศึกษาผมได้นำการก่อตั้งหลักสูตรสาธิตบางแก้วนับตั้งแต่อนุบาล 1 2 3 มี 4 แห่งด้วยกันต่อยอดด้วยป.1 ถึงป.6 ในระบบสาธิตบางแก้วเป็นหลักสูตรก่อตั้งขึ้นเองเป็นแห่งแรกของประเทศไทยที่อบต.บางแก้วในระดับท้องถิ่นนี่คือผลงานที่ผ่านมาผมได้กระทำแล้วสิ่งที่ผมภูมิใจต่อมาดูแลคุณภาพชีวิตพี่น้องประชาชนผมได้ก่อตั้งมูลนิธิศูนย์แพทย์ครอบครัวและชุมชนแห่งแรกตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 8 เมืองแก้วศูนย์ที่ 2 อยู่ที่เปรมฤทัยหมู่ที่ 14 นำแพทย์มาดูแลพี่น้องประชาชนพยาบาลมาดูแลนั่นคือสิ่งผมได้ทำอีกหนึ่งส่วนต่อมาผมได้ดูแลพี่น้องประชาชนในชุมชนโดยการซ่อมแซมดูแลปรับปรุงที่พักอาศัยบ้านเรือนพันกว่าหลังคาเรือนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนต่อมาโดยการจัดตั้งหน่วยกู้ชีพกู้ภัยอบต.บางแก้วขึ้นหน่วยดูแลอาสาสมัครพี่น้องประชาชนหน่วยตัดกิ่งไม้และสิ่งที่สำคัญอีกต่อมาผลงานที่เกิดขึ้นนั้นก็คือจัดซื้อที่ดินหน้าอบต.เก่า สร้างเป็นศูนย์ราชการขึ้นมาตึกใหม่5 ชั้นเพื่อรองรับการบริหารงานและการพัฒนาในเขตพื้นที่บางแก้วสร้างที่จอดรถให้พี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่บางแก้ว15 ไร่ ในพื้นที่นั้นก็มีโรงเรียน มีลานจอดรถมีตึก Academy Sport Club ที่ให้พี่น้องประชาชนมาเล่นมีสระว่ายน้ำมีฟิตเนสมีลานกีฬาต่างๆในโดมอาคารนั้นและสำนักงาน นี่คือสิ่งผมภาคภูมิใจและแน่นอนครับในการแก้ไขจราจรเช่นถนนสป 4002 ขึ้นหลังวัดหนามแดงจากแยกศรีกลินถึงหลวงพ่อโตนั่นครับจะมีการดำเนินการก่อสร้างในปี 6465 อย่างแน่นอน ใต้ทางด่วนกาญจนาภิเษกบางพลีสุขสวัสดิ์ก็คือออกหน้าเมกะบางนาผมก็ได้ผลักดันจนถึงปัจจุบันนี้ เหลือเฉพาะการทางพิเศษกำลังออกแบบให้แล้วเสร็จกับเทศบาลด้วยระเบียบกติกาพอสมควรคาดว่าในปี 6465 นี้ต้องดำเนินการเพื่อแก้ปัญหารถติด และได้ร่วมออกแบบวางผังเมืองใหม่เส้นง1บางนาตราดกม7ถึงเทพารักษ์เส้นที่2ก็คือขอไข่เลข2แยกลาซานผ่านหน้าวัดประหลัดเปรียงมาเชื่อมโยงกับง1นี่คือผลงานที่ทำมา หลากหลายมากมาย ได้สนับสนุนโครงการต่างๆ อย่างเช่นผู้สูงอายุนี้ไม่ว่าจะกลุ่มปฏิบัติธรรม ไม่ว่าจะกลุ่มลักษณะโรงเรียนผู้สูงอายุ ไม่ว่าจะเป็นสมาคมชาปนกิจสงเคราะห์ตำบลบางแก้ว ได้ก่อตั้งขึ้นมาเป็นมูลนิธิหรือเป็นสมาคม เพื่อดูแลคุณภาพชีวิตพี่น้องประชาชนในเวลาเพียง 4 ปี ผมจึงได้มานำเสนอพี่น้องประชาชนด้วยผลงานเก่าที่ผ่านมา และประกอบด้วยนโยบายใหม่ที่จะต่อเนื่องสารงานเก่าให้ถึงที่สุด ให้พี่น้องประชาชน ให้ พื้นที่เทศบาลเมืองบางแก้วของเราเป็นเมืองน่าอยู่ร่วมกันนะครับ